ใน 5 ซีซั่นหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์เจลีกไปถึง 4 สมัยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ได้ครับ มันต้องฝ่าฟัน มันต้องต่อสู้ดิ้นรนอดทนมานับ 10 ปีครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือพวกเขายึดมั่นในแนวทางของตัวเองครับ วันนี้ไปทำความรู้จักกับต้นสังกัดใหม่ของเจชนาธิปกันครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามกับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับ พยายามจะหาคอนเทนต์ที่หลากหลายแบบนี้ครับ มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นชื่อของสโมสรในเจลีกครับ ก็คือคาวาซากิ ฟรอนตาเร่ครับ นี่คือต้นสังกัดใหม่ของเจชนาธิปสงกระสินครับนักเตะขวัญใจของเรานะครับ แล้วก็เป็นการย้ายทีมแบบค่าตัวมหาศาลนะฮะ แตะ 133 ล้านบาทครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ และก็เรียกว่าเป็นการสร้างกระแสที่จุดติดอย่างต่อเนื่องครับ หลายคนเริ่มสนใจครับว่า เอ๊ะ ทีมนี้มันคืออะไร เป็นทีมมาจากไหน ซึ่งต้องบอกว่าฟรอนทาเร่เนี่ยเป็นยอดทีมของเจลีกเลยนะครับ ใน 5 ซีซั่นหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์เจลีกไปถึง 4 สมัยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ได้ครับ มันต้องฝ่าฟัน มันต้องต่อสู้ดิ้นรนอดทนมานับ 10 ปีครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือพวกเขายึดมั่นในแนวทางของตัวเองครับ วันนี้ไปทำความรู้จักกับต้นสังกัดใหม่ของเจชนาธิปกันครับ คาวาซากิ ฟรอนตาเร่ครับ จุดเริ่มต้นมันอยู่ในปี 1955 ครับ ตอนนั้นพวกเขาก่อตั้งสโมสรขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าสโมสรฟุตบอลฟูจิสึครับ ลงเล่นในฐานะในนามทีมองค์กรครับมามากกว่า 40 ปี จนกระทั่งสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับออกกฎขึ้นมาครับว่าห้ามใช้ชื่อองค์กรหรือบริษัทครับเพื่อพยายามยกระดับให้สโมสรในญี่ปุ่นนั้นก้าวไปสู่ความมีมืออาชีพ สโมสรฟูจิสึจึงประกาศตัวเป็นอิสระจากบริษัทแม่ครับและเปลี่ยนชื่อมาเป็นคาวาซากิ ฟรอนตาเร่ในปี 1997 คำว่าฟรอนตาเร่เนี่ยมันมาจากภาษาอิตาลีครับ นั่นคือคำว่าฟอนทาวความหมายก็คือแถวหน้าแนวหน้าอะไรประมาณนั้นครับ มันสื่อหมายถึงว่าการสร้างทีมขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและทะเยอทะยานครับให้ทีมทีมนี้เดินไปสู่แถวหน้าของลีกญี่ปุ่นให้ได้ ซึ่งถือว่าคิดการใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นเพียงแค่ทีมกลางตารางในศึก Japan Football League หรือว่า JFL ครับซึ่งเป็นลีกแบบกึ่งอาชีพด้วยซ้ำไป ความเปลี่ยนแปลงมาถึงก็คือปี 1999 ครับเมื่อมีการจัดตั้ง J-League 2 ขึ้นมาครับเป็นอีกลีกฟุตบอลอาชีพระดับ 2 ครับรองจาก J-League ฟรอนตาเล่จบอันดับ 2 ของศึก JFL ในฤดูกาล 1998 ครับจึงได้รับสิทธิ์ให้เป็นหนึ่งใน 10 ทีมครับที่ลงเล่นในศึก J2 ของฤดูกาล 1999 แล้วก็คว้าแชมป์ลีกรองได้สำเร็จครับได้ตั๋วเลื่อนชั้นสู่ J-League เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเพียงแค่ความยิ่งใหญ่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ยาวนานครับพวกเขาจบฤดูกาลปี 2000 ด้วยอันดับ 15 ของตารางครับตกชั้นจากเจลีกเก็บได้แค่ 10 แต้มจากการแข่งขัน 15 นัดเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับและการตกชั้นครั้งนั้นครับมันคือบทเรียนครั้งสำคัญครับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างสโมสรครั้งใหญ่ครับมีนักเตะชื่อดังและก็สตาฟโค้ชจำนวนมากครับที่อยู่กับทีมมานานมากโดนโละออกจากทีมไปเพื่อเปิดทางให้โค้ชและนักเตะดาวรุ่งนั้นเติบโตขึ้นมาครับและส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบุคลากรชาวบราซิลครับที่ถูกดึงขึ้นมาเป็นกำลังหลักพวกเขาคว้าตัวเอเมอร์สันครับอดีตกองหน้าของคอนซาโดเรซัปโปโรซึ่งมีดีกรีเป็นดาวซัลโว J2 ในปี 2000 ครับเข้ามาสู่ทีมรวมถึงดึงพิตต้าครับอดีตนักเตะทีมชาติบราซิลครับที่เคยเล่นฟุตบอลในเจลีกช่วงปี 91-93 เข้ามาเป็นทีมสตาฟโค้ชส่วนตำแหน่งเฮดโค้ชเนี่ยเป็นของโนบุฮิโร่อิชิซากิครับซึ่งเคยพาโออิตะทรินิตะจบอันดับ 3 ใน J2 2 ซีซั่นติดต่อกันรูปโฉมใหม่เกิดขึ้นครับนั่นคือฟุตบอลเกมรุกสไตล์บราซิลครับและพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างดีครับโดยเฉพาะเอเมอร์สันครับ top form มากยิงไป 19 ประตูจาก 18 นัดแต่ไอฟอร์มร้อนแรงตรงนี้ครับมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมเพราะว่ามันทำให้หลายๆทีมสนใจครับผลงานโดดเด่นเหลือเกินสุดท้ายอุระวะเรดไดมอนด์ยักษ์ใหญ่ในยุคนั้นครับก็ทุ่มเงินมหาศาลดึงตัวเอเมอร์สันไปร่วมทีมในช่วงครึ่งฤดูกาล 2001 พร้อมกับดึงพิตต้าไปด้วยนะครับที่เป็นสตาฟโค้ชแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเกมรุกอันเร้าใจของทีมนั่นแหละครับเท่ากับว่าสูญเสียกำลังสำคัญทั้งในและนอกสนามผลงานที่เคยร้อนแรงของฟรอนตาเร่ก็ค่อยๆลดระดับลงครับบวกกับจุดอ่อนในเกมรับที่มีปัญหากันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับทำให้ฟอร์มหลุดแบบกูไม่กลับเลยครับจบ J2 ในปี 2001 ด้วยอันดับ 7 ของตารางชวดโอกาสเลื่อนชั้นแบบหมดลุ้นเลยครับและไอ้ความผิดหวังครั้งนั้นครับมันก็ส่งผลเกินกว่าที่คาดเพราะนักฟุตบอลหลายๆคนก็เริ่มย้ายทีมครับไม่อยากจะรอแล้วครับในเมื่อมันมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นในเจลีกก็ต้องไปครับบวกกับดาวรุ่งของสโมสรที่ผลักดันขึ้นมาก็ไม่สามารถแบกทีมได้ตามเป้าหมายท่ามกลางระบบฟุตบอลเกมรุกที่พึ่งพาความสามารถนักเตะค่อนข้างสูงมันเหมือนถึงจุดเปลี่ยนครับว่าต้องปรับกันอีกไหมต้องเปลี่ยนแนวทางกันอีกหรือเปล่าอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นให้เข้ากับทรัพยากรของทีมไหมเพียงแต่ว่าบรรดาบอร์ดบริหารของฟรอนตาเร่มองเป้าหมายไกลกว่านั้นครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในการตกชั้นเมื่อปี 2000 เนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่เลวร้ายมากครับฟรอนตาเร่ไม่อยากเจอแบบนั้นอีกสิ่งเดียวที่ทีมต้องการก็คือรักษาพื้นที่ในบนลีกสูงสุดอย่างยั่งยืนครับพวกเขาเรียนรู้ความผิดพลาดครับมองออกครับว่าการพึ่งพาความหวังจากกองหน้าต่างชาติมันอาจจะเป็นวิธียอดฮิตแล้วก็แบบรวบรัดครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ในระยะยาวบวกกับฟรอนตาเร่นะตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นการยึดมั่นกับระบบทีมและวางแผนระยะยาวต่างหากครับที่คือกุญแจสำคัญคราวนี้เขาเริ่มลงมือครับฟรอนตาเร่ยังให้โอกาสกุนซือคนเดิมครับก็คือโนบุฮิโร่อิชิซากิทำงานต่อไปครับพร้อมกับแนวทางที่พวกเขาเรียกว่า Physics Tech มันคือการผสมผสานความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะครับเข้ากับการฝึกซ้อมที่มันเข้มข้นจนสร้าง สมรรถภาพความฟิตของผู้เล่นเนี่ยได้เกินมาตรฐานครับสามารถเล่น pressing ใส่คู่แข่งได้ตลอดทั้งเกม 90 นาทีแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คนที่เคยประสบเจอด้วยตัวเองคนหนึ่งที่กลายเป็นตำนานของทีมก็คือเคนโงะนากามูระครับกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นที่อยู่กับฟรอนตาเร่มาตั้งแต่ปี 2003 จนกระทั่งแขวนสตั๊ดในปี 2020 ครับเคนโงะบอกว่าผมอยู่กับแนวทางนั้นครับก็คือ Physique Tech เนี่ยตั้งแต่ปีแรกในทีมชุดใหญ่การฝึกซ้อมเป็นงานที่หนักมากครับแม้กระทั่งการฝึกซ้อมส่วนตัวก็ตามผมถูกฝึกอย่างหนักเพื่อพัฒนาสภาพร่างกายให้มากที่สุดแล้วก็เพื่อจะได้เล่นเกมที่มันใช้พลังงานอันเหลือล้นแบบนี้ได้ตลอดทั้งเกมครับถ้าเราจะขมวดอีกครับว่าไอ้นิยามของคำว่า Physique Tech เนี่ยมันคืออะไรบรรดาผู้สันทัดกรณีของฟุตบอลญี่ปุ่นณตอนนั้นครับบอกว่ามันก็คือการกำจัดข้อดีของคู่แข่งครับด้วยการ pressing อย่างเข้มข้นบริเวณกลางสนามก่อนโจมตีอย่างรวดเร็วนั่นคือวิธีการที่ฟรอนตาเร่ทำครับนักเตะดาวรุ่งหลายคนเรียนรู้แนวทางนี้มาตั้งแต่เด็กๆครับไม่เพียงแค่นั้นครับอิชิสกิครับเฮดโค้ชก็ได้รับอิสระในการนำทีมจากบรรดาบอร์ดบริหารครับแล้วก็ดึงนักเตะญี่ปุ่นหลายคนครับมาจากทีมเก่าของเขาก็คือโออิตะทรินิตะซึ่งคุ้นชินกับวิธีการแบบนี้อยู่แล้วและผลลัพธ์มันก็ค่อยๆงอกเงยครับ J2 ในปี 2003 ครับฟรอนตาเร่กลายเป็นทีมที่ทำประตูมากที่สุดครับยิงไป 88 ประตูจบอันดับ 3 ของตารางนะครับพลาดตั๋วเลื่อนชั้นด้วยระยะห่างเพียงแค่แต้มเดียวครับแล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับเพราะว่าอิชิสกินั้นย้ายไปคุมทีมชิบุสึเอสพาร์ครับเพียงแต่ฟุตบอลเกมรุกที่ผสมผสานเทคนิคและการ pressing อย่าง Physique Tech เนี่ยมันกลายเป็นรากฐานของสโมสรไปแล้วครับภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชคนใหม่ครับทาคาชิเชกิสุกะครับคว้าแชมป์ J2 ได้ครับในปี 2004 เก็บไป 105 คะแนนจาก 44 นัดครับและยิงไปถึง 104 ประตูครับนั่นคือเป็นการคว้าตั๋วขึ้นสู่ J League ครั้งที่ 2 บนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรครับและพวกเขายังไม่เคยตกชั้นอีกเลยครับนับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาแน่นอนครับการเล่นเกมรุกยังคงเป็นแนวทางหลักของฟอนตาเร่ครับแต่สิ่งที่มันปรับตัวก็คือต้องเน้นแท็กติกในเรื่องของการครองบอลด้วยแล้วก็ใส่ใจเกมรับมากขึ้นเพราะบนเวทีเจลีกเนี่ยการต่อสู้มันเข้มข้นมากกว่านั้นครับเซกิสุกะครับได้รับแรงบันดาลใจรูปแบบการเล่นมาจากคาร์โล อันเชลอตติของเอซีมิลานครับโดยเลือกแผงกองหลัง 4 คนแล้วก็ปรับตำแหน่งของเคนโงะนากามุระเนี่ยให้คล้ายคลึงกับวิธีการเล่นของอันเดรีย ปิโลคือการเป็น Deep Lying Playmaker ครับเป็นจอมทัพที่ยืนต่ำซึ่งพวกเขาก็เอาตัวรอดอย่างสบายครับในปี 2005 บนเวทีลีกสูงสุดด้วยการจบอันดับ 8 ของตารางและทีมก็ค่อยๆเติบโตขึ้นครับรวมถึงนอกสนามด้วยก่อนหน้านี้ครับแฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยมักจะเลือกเชียร์ทีมใหญ่ๆที่อยู่รอบตัวเมืองครับทีมใหญ่จากเมืองโตเกียวจากโยโกฮาม่าแต่พอปีนั้นครับฟอนโตเร่มีแคมเปญครับใช้คำว่าความภาคภูมิใจแห่งคาวาซากิและมันก็เหมือนเป็นการปลุกกระแสรักท้องถิ่นครับยอดเฉลี่ยผู้ชมนะครับกลายมาเป็นนัดละ 13,000 1,658 คนครับเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย 49.3% นะมันเท่ากับว่ารูปแบบในสนามก็ยึดมั่นอย่างชัดเจน การสนับสนุนจากนอกสนามก็เริ่มเติบโตขึ้น คราวนี้คาวาซากิ ฟรอนตาเล่มองภาพที่มันใหญ่ขึ้นครับ การเอาตัวรอดในเจลีกเนี่ยเริ่มเสถียรและเริ่มนิ่งแล้ว จากนี้ต่างหากคือการยกระดับขึ้นไปสู่ระดับท็อปจริงๆ ให้มันสมกับชื่อฟรอนตาเล่เนี่ยแหละครับ ใช่ครับ พวกเขาหวังไปถึงแชมป์เจลีกแล้วครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคิดการใหญ่แล้วครับ ดึงกองหน้าดาวรุ่งจากบราซิลฮักดึงเข้ามา ดึงกองหน้าทีมชาติเกาหลีเหนืออย่างจองเตเซเข้ามาร่วมทีม เพียงแต่ว่าในปี 2006 นะครับบรรดาซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ไม่ได้ตอบโจทย์ครับฮักไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบ physique tech ได้ครับ วิ่งก็ไม่ค่อยวิ่ง มักจะยืนรอบอลอยู่แดนหน้า สุดท้ายเขาโดนปล่อยตัวให้กับทีมอื่นยืมไป 2 ปีครับส่วนนักเตะรายอื่นก็ขาดประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ครับฟอร์มแบบขึ้นขึ้นลงลงแกว่งไปแกว่งมา ปี 2007 พลาดเป้าหมายอีกแล้วครับคราวนี้จบอันดับ 5 ของตาราง เริ่มมีความกดดันจากความคาดหวังแล้วครับและสถานการณ์มันก็ย่ำแย่ไปอีกครับ เมื่อกุนซือของทีมก็คือทาคาชิเซกิสุกะนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ถึงขั้นว่าต้องพักการคุมทีมในช่วงกลางซีซั่น 2008 ก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งในต้นซีซั่น 2009 แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ฟรอนตาเล่ไปไม่ถึงฝันครับ ไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลลีกหรือในฟุตบอลถ้วย สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันครับและทุกครั้งเมื่อถึงทางแยก มันก็มีคำถามเหมือนเดิมครับว่าจะยึดแนวทางเดิมต่อไปหรือเปล่า หรือจะปรับเปลี่ยนวิธีการหรือหาโค้ชคนใหม่ที่มันทำให้ทีมนั้นไปสู่แชมป์ได้ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในช่วงปี 2006 ถึง 2009 เนี่ยคาวาซากิ ฟรอนตาเร่จบด้วยการเป็นรองแชมป์ถึง 5 รายการนะครับรองแชมป์เจลีกปี 2006 2008 และ 2009 รองแชมป์เจลีกคัพ 2007 และ 2009 ความผิดหวังมันถาโถมเข้ามาครับ คือ 3 ปีเนี่ยผลงานมันดีขึ้นจริงครับ แต่ไม่ได้แชมป์มันถึงขั้นว่าในนัดชิงชนะเลิศเจลีกคัพปี 2009 ครับที่แพ้ต่อ FC โตเกียวครับบรรดานักเตะของฟรอนตาเร่เนี่ยปฏิเสธขึ้นรับเหรียญเลยนะฮะเพราะความผิดหวังเนี่ยแหละครับซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักมากครับว่าไม่เหมาะสมครับถือว่าไม่ให้เกียรติผู้ชนะสโมสรจึงต้องออกมาขอโทษครับแล้วก็ตัดสินใจไม่รับเงินรางวัล 50 ล้านเยนครับพร้อมกับบริจาคให้กับเมืองคาวาซากิแทนมันเหมือนกับการที่เรายึดมั่นในแนวทางมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆคือรู้ว่ามันดีขึ้นครับแต่มันยังไม่สำเร็จคุณจะยังเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หรือเปล่าแน่นอนครับมันก็มีแค่2ทางหนึ่งก็คือเปลี่ยนแนวทางไปเลยครับจะใช้โค้ชต่างชาติจะใช้การเล่นที่มันเน้นผลมากขึ้นอีกทางก็คือยึดมั่นเหมือนเดิมครับลุยต่อเพราะเราวางรากฐานมาตั้งแต่ยุค 2000 แล้วใช้ physique tech นี่แหละครับฟุตบอลเกมรุกแบบ pressing อย่างที่เคยทำกันไว้ซึ่งก็โชคดีครับบอร์ดบริหารของฟรอนตาเล่ยังคงมองเห็นเป้าหมายเดียวกันครับแล้วก็เชื่อมั่นในวิธีการของตัวเองสิ่งที่พวกเขาทำก็คือต้องเลือกโค้ชที่เข้ากับแนวทางของสโมสรครับและทุกคนก็เป็นแบบนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทัสึโทมุทากาฮาตะนาโอกิโซมะหรือยาฮิโร่คาซามะทั้งหมดเป็นเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นที่ยึดมั่นในฟุตบอลเกมรุกและพร้อมจะพัฒนาดาวรุ่งจนถึงปี 2017 นั่นแหละครับภายใต้การคุมทีมของโทรุโอนิกิเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรซึ่งซึมซับปรัชญาฟุตบอลผ่านการคุมทีมเยาวชนมาตั้งแต่ปี 2007 ครับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชในปี 2010 จนก้าวขึ้นมาเป็นคนกุมบังเหียนให้กับสโมสรทีมชุดใหญ่ฟรอนตาเร่ คว้าแชมป์เจลีกได้สำเร็จครับยิงไป 71 ประตูครับมากที่สุดในลีกซึ่งจบฤดูกาลเนี่ยคะแนนเท่ากับคาชิมะแอนเลอร์ครับที่ 72 คะแนนเท่ากันแต่พวกเขาคว้าแชมป์ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าครับมันเหมือนการปลดล็อกครั้งสำคัญครับเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ทำมาตลอด 10 กว่าปีมันถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับต้องใช้ความอดทนครับและคราวนี้ฟรอนตาเล่ก็โบยบินเลยครับปีถัดมาครับ 2018 ป้องกันแชมป์เจลีกได้สำเร็จแต่ปี 2019 นั้นพลาดครับจบอันดับ 4 ทว่าก็ยังมีแชมป์เจลีกคัพครับเป็นเครื่องปลอบประโลมก่อนที่จะเข้าสู่ปี 2020 และ 2021 ครับฟรอนตาเล่เดินหน้าลุยเดี่ยวเหมือนเดิมครับฟอร์มยอดเยี่ยมสม่ำเสมอและก็คว้าแชมป์เจลีกมาทั้ง 2 ซีซั่นติดต่อกันทำคะแนนทิ้งห่างแบบขาดลอยมากๆครับอย่างที่บอกครับนี่คือทีมแห่งยุคของฟุตบอลเจลีกครับ5ซีซั่นหลังสุดคว้าแชมป์ไป 4 สมัยเพียงแต่ว่าเรื่องราวที่มันน่าสนใจคือไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวครับแต่มันมาจากความอดทนการรอคอยการยึดมั่นความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำมาอย่างยาวนานครับ10 กว่าปีตั้งแต่เลื่อนชั้นมาสู่ลีกสูงสุดในปี 2005 สมมติว่าถ้าพวกเขาลังเลหรือเกิดเปลี่ยนแนวทางบางทีอาจจะมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือกรณีศึกษาเลยครับให้กับสโมสรฟุตบอลครับหากคุณต้องการพัฒนาทีมมาจากฟุตบอลลีกล่างก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของลูกหนังญี่ปุ่นไม่ใช่เพียงแค่งบประมาณเม็ดเงินหรือนักเตะต่างชาติครับแต่มันต้องมาจากแนวทางที่ชัดเจนครับมองเห็นเป้าหมายเดียวกันและลงมือทำแบบทำซ้ำอยู่งั้นครับทำซ้ำโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ยไม่มีใครทราบครับแต่สำหรับฟรอนตาเล่10 กว่าปีครับกว่าจะมีวันนี้ได้ซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างชั้นเยี่ยมครับให้กับทุกคนครับในการรอคอยความสำเร็จอย่างอดทนในรูปแบบของตัวเองครับ นี่แหละครับต้นสังกัดใหม่ของเจชนาธิปของเรานะครับเชื่อว่าซีซั่นใหม่เนี่ยแฟนบอลชาวไทยคงเอาใจช่วยคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เพิ่มอีกเยอะมากๆครับก็เอาไว้เรียนรู้ครับว่าอ่ะนี่คือทีมของเจนะและเป็นทีมที่เติบโตขึ้นมาอย่างน่าสนใจมากๆคิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้ครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเช่นเคยครับสำหรับ Main Stand Thailand นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok นะครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast ครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ